ขวาขวามีคิวยิงกับขวาล่างอยู่
ยิงขวาขยับยิงขวาขยับก่อนขยับ
แล้วที่ไหนแล้ว
ขยับบีบไป บีบไปขยับออกมายิงบูออกมาเลยออก
เอ ดี เอ ดีหลังเอ ดีหลังเอ ดีหลังเรามา
ยิงมาบีบไป
แล้วเดี๋ยวหน้าจะอยู่
จับซ้าย
ดิบดิบ
บีบไปบีบไปขยับไป
ดิบหมดไบโอมันอ่ะ
เล่นให้หมดเล่นอย่ากลัว
ดิบหมดไบโอดิบหมดดิบหมดดิบหมดไบโอ
ซ้าย
โอเคขยับไปซ้ายหมดขยับมายกซ้ายหมด
คุณปู่เลย
ซ้ายมาแล้วซ้ายมาแล้ว
เตรียมตั้งเอดีซ้าย
แขนบน
เติมมาโคนโคนแล้วหน่อย
ซ้ายถอย
บนตะกอบน
ซ้ายถอยยิงขวาบีบบังไอวิว บีบขวามาสลิมมา
ตายตายวนหน่อยวนหน่อย
เรียกกูดิบหมดแล้วด้วยไบโอมันน่ะดิบทุกตัวเลย
เฮ้ย
ตกบนตกบนเลยเก็บบนมันเออหมด
บนมาบนมา
จับบนเปลี่ยนยิงบน
ซ้าย
ยิง
มาแล้วสองตัว
บีบไปบีบบูบีบขึ้นไปเล่น
ไบโอมันอยู่ไบโอมันดิดอยู่โบกูหน่อยเออดิดหมดดิดหมดไบโอมันดิดหมดเอฟ
เออยิงขวายิงขวายิงคายก่อน
แล้วแล้วแล้ว
โอเคฟังกูนะถอยซ้ายเข้ามาถอยซ้ายเข้ามาไวๆถอยไวๆถอยเลย
ตาย
ตายอยู่อยู่
ตั้งมายิงยิงขวาไปยิงขวาไป
อย่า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 ดันอยู่อย่าดันอยู่
ไอ้ดุ๊กทำไม่ได้โวพูดนะเว้ย
เออโวกูอย่างเงี้ยดีละ
ป่าเราตายนะ
กอบน
ตายวะ เดี๋ยว ตาย
บนกำลังได้เลยเห็นไหม
มึงก็สั่งบิวิงแล้วก็รีบเข้ามาเอาแม่งดิไหวป่ะ
ยิงยิงไอดีสับขึ้นมา ยิงไอดียิง ยิงบีบไปบีบอย่ากลัวบีบ
มาแล้วสองตัว
ดิบโอหมดไบโอดิบหมด
ยัดแรง
แลนชนแล้วกูแลนชนแล้ว
ยกเล่นไปเลย
ไบโอดิบหมดไบโอดิบหมดไบโอดิบหมด
ไล่มาไล่มาไล่ขึ้นมาปาเปิดแลนใส่แล้วปามันเปิดแลนใส่แล้วปาเร็ว
แลนอยู่
ไม่มีแล้วสไนลูกหมด
เอาหมดหมดฟังกูหนึ่งสองสามคอยล่าซ้ายแล้วยิงบู ปล่อยเอดีปล่อยเอดียิงบู เปลี่ยนยิงเอดีไอสัตว์บูบูบูไปแล้วบูไปแล้วเอาเอาเอดี
อยู่ย้ายอยู่ย้ายอยู่ย้ายอยู่
คิดตั้งบนไหมพี่
ยิงกลางล่างยิงกลางล่างมา
เฮ้ยกลับมาดิเดี๋ยวตายกัน
กลับเลยกลับเลยเวลาสั่งกลับกลับเลยอย่ารอช้า
ไอ้เฮียนี่
เอบีหนึ่งหน่อยเอบี
ของขึ้นของขึ้นต้องให้ของขึ้นพวกเฮียนี่
เดี๋ยวกลางลงก่อนนะกูสลิมหน้าสกอร์อยู่นะ
ไอ้กูสลิมกลางบาดตายกลางเปล่าวะ
บาดตายบาดอยู่ในดงบาดอยู่
บาดอยู่
แอปเปิลด้วยนะเงียบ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 ไอ้คือดูโซน
มาแล้วมีมาขวา
สองสามขยับขวายิงบู ยิง ไปมามาแล้วนะ
ดิหมดโอดิหมดโอดิหมด
โดนเลยเปิดแลนเลยเปิดแลนหน้าเลย
เปิดแลนดิรอ
ขอแสดง
แล้วเปิดดิยัดแม่
ขยับเข้าไปปลายหมดดิเฮียอะไรดิดิมีแข็งเฮียอะไรเอ้า
แอทองแอทองปีกระดิกแอทองปีกระดิก
ตกมาตก
เออ
ซ้ายดีซ้าย
ขยับซ้ายยิงเอดีดิมึงกลัวเฮียอะไรเกมเราไป
เอดีเพิ่งเติมเอดีเพิ่งเติม
ยิงเอดีขยับซ้าย
แลนชนแล้วแลนชน
ดิหมดไบโออ่ะ
แล้วตายไอดี
แดนขวาแดนขวา
เยอะใหญ่ไม่ได้
เงียบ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 ยิงขวายิงบูขวา
พลาแล้ว
สไนครับสไนมึงช่วยเปลี่ยนวิถียิงไวๆหน่อยนิดนึงนะเว้ย
กอจูปิเตอร์
ขยับบีบไปเปิดแลนเลยหมู
แลนอยู่แลนอยู่แลนอยู่ลูก
ยกมาเลย
โอกูดิโอบน
เปิดอะไร
เฮ้ย
ดิโอเนี่ยไปโอเนี่ย
ป่าตายป่าตายแล้ว
ไปโอเนี่ย
ไล่ตายหมดดิดิยับ
เออดิ
กูนะ
ยับเลย
หนึ่งสองสามขยับถอยลงมาชิดกลางล่างปิดดีเฟนเดอร์ที่ใครดีโวกูไว้ตัดไม่เอา ดิกูดิ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไม่เอาดีเฟนเดอร์
กูมั้งไม่รู้ไอ้เหี้ยใครแหลมกูก็น่ะ
กอเลียให้เพื่อนหน่อยดิ
เอส ซี อาร์ วาย F F เอาขึ้นไปเอาบนได้ F
เตรียม ปีหน้าบ้านปะไอ้เก
ไอ้มีเข้าแล้ว
ไอ้ถอยมาถอยลงมาถอยกลับลงมาไวๆ ถอยเลยเวลากูสั่งทำอะไรทำ
มันเข้าที่เดิมอ่ะบัว
คือเอ
มึงมามึงฟังนะไอ้เหี้ยมันโง่หนึ่งสองสามขยับขวาตรงไอ้ดิดแล้วยิง
ระวังระวังระวัง C C R Y
บีบไป
กูขึ้นที่พาราอยู่กูขึ้นที่พาราอยู่
บีบขึ้นไป
ไอ้ดุกเล่นไอ้ดุก
แล้ววอไว้วอไว้
เออดิโอกูรัวเลยเนี่ย
ข้างคอข้างคอข้างฟ้าอยู่
ไล่ไป
ตัวเลยทุกตัวโดนทุกตัวไปโอ
ไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปเอาแล้วหมด
แดน
กูไหนอยู่
ขยับยืนกลางล่าง
แดนหน้า
พาราปิดดีเฟนเดอร์ครับบีบไป
ริมหลังให้นะ
เออดิดิโออยู่เรื่องหมด
ขึ้นซ้าย
ซ้ายไม่มี
ขึ้นมาเอา หยุดหยุดข้างหน้าหยุด
ไอ้พาราเจนพาราถอยก่อนเดี๋ยวโดนทิศ
น้องมอสเนี่ยดิดิ
บีบไปบีบไปบีบขึ้นมาอย่ากลัว
ดีแดนหลัง
ปูมาไว้ปูมาไว้ ริมหน้าขึ้นไปอีก
ตกเลยว่ะ
ไปโอ
อย่าขึ้นไหลไปดิเบโอ ขึ้นสกอร์ที่ตัวหน้าไว้ค้ำไว้
ดิอยู่ดิกูค้ำอยู่
ระวังแดน
ขอปูมาไว้ปูมา
เซฟตี้มันอยู่เซฟอยู่เซฟตี้มันอยู่ตัวหน้า
ของเราเติมมา
ลองแดน
ตอนไหนเราโดนย้ายว่ะตายเลย
ไอโอดิอยู่นึกว่าตัวหน้าตัวปลามันอ่ะ
จี้ไปจี้ไป
ตกว่ะ
ตัวไหนอ่ะ
จี้มันดิขยับถอยสองช่องแล้วยิงไวๆถอยสองช่องแล้วยิงทนายตั้งบอมขอให้ถอยสองช่องไอ้เหี้ยยังยิงอยู่นั่นน่ะ สวยเติมมา
หลังหลัง
ทับยาหลังแล้ว
ไม่ได้
เดินขวาเดินขวา แล้วเติมมาเติมมาขวาต้นไม้
มีมีกิวหาอะไรก็ไม่รู้เข้ามานะวะ
ฮักเข้าฮักเข้า
ต่อเข้า
อยู่ที่อยู่ที่อยู่
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ที่จะไหนแล้ว
ไปโอดิหมดไปโอดิหมด
ลงขยับบีบไปปา
ยันยันลงมาแล้วยันยัน
บีบไปปาหลอดบนหลอดบนโต้งจับบน ฝั่งกูลงมาอีกลงมารีบลงมา
หม่องนะ
ลงมาไวๆแล้วตั้งเป็นโซนหยุด
หม่องโดนฟอลิกยิงฟอลิกอยู่ซ้ายล่างสุด
แดนหมอกย้ายอยู่เห็นปะ
ยิงไอ้นี่ก่อนคิดตันอ่ะยิงใหญ่มันมาทับ
ยิงหลังยิงหลังอ่ะ
ย้ายอยู่ย้ายอยู่ย้ายอยู่เยอะนะย้ายอยู่ติดหมด
ข้างล่างมาซ้ายบนว่างซ้ายบนว่าง
แดนข้าง
ฟังกูนะโยกซ้ายบนไวๆวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปซ้ายบนไวๆซ้ายบนไวๆซ้ายบนสุดซ้ายบนสุด
ขวาขวามีฮักยิงกับกิวลูก
ไปแล้วไปไปกระชากไปแล้วแล้ว
รีบมาตั้งมาแล้วจับสกอร์ตัวหนึ่งที่ตามมาจับ
กอล่าง
สายสายสายปั๊มนะเว้ย
เอบีชนะหน่อย
ปุกว
ไอ
เอบีสไนรันใหม่สามคน เอบีสไนรันไวๆ เอบีสไนรัน ฟังกูนะเตรียมหนึ่งสองสามขยับมาตรงไฟมิล่าเรายิงคิวนี้ก่อน
ฟอลิกมาซ้ายฟอลิกมาซ้ายซ้ายล่างแล้ว
เออบีบบีบรีบบีบ
มันขยับมายิงแล้วเนี่ย
ตั้งยิงยิงซ้าย
เขาปุ้ย
ป่าไม่เดินอ่ะ
ยิงซ้าย
แดนบนใหญ่อยู่
พอปุ้ยไม่เดินว่ะ ปีวิ่งมาเลย
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตกละ
ปีวิ่งมาเลย